คนใดคนหนึ่ง ธาตุขันธ์ของใคร รองรับได้หมดท่านนัดตามเนื้อหาของท่าน ไม่มีที่จะผิดพลาดคลาดเคลื่อนเป็นอย่างอื่นไปได้ จะลดเลย ลดการอยากได้ อยากดี อยากมี อยากเป็น แต่ในขณะฐานะที่ว่าการทำหน้าที่อะไรอะไรมันก็ยังเป็นไปได้เหมือนเดิมนะ มันเหมือนกับทำไปก็ มีความหลุดพ้นไปในตัว ทำแบบสมมุติ ทำแบบไม่ยึดติดก็ทำไปเหมือนกัน ไม่ได้ว่า เป็นพอ ประจักษ์อะไรอย่างนี้แล้วก็อยู่เฉยๆ ไม่เฉยหรอก ทุกอย่างเป็นไปตามปกติเหมือนเดิม ทำการทำงานได้ ดังนั้นก็กราบขอบพระคุณ ขอน้อมบูชาคุณทุกๆท่านที่มีมหากรุณา ขับเคลื่อนด้วยกันทั้งหมด เพราะว่า ธาตุขันธ์ของเรามีองค์คุณมีมหากรุณาขับเคลื่อนเนี่ย มันจึงเป็นไปในทางทิศทางที่ ตรง มันจะไม่แวะโน่นแวะนี่เหมือนอย่างที่เราเคยมีมา ที่ มีการประพฤติปฏิบัติในหนึ่งคนน่ะ มีวิธีการปฏิ